ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้อยู่มาอยู่ใน Arena:Tower Defense เช่นเคยนะก็วันนี้น่าจะมาสอนวิธีเอา badge ใหม่กันนะฮะ badge ใหม่ที่ มาพร้อมอัปเดตนี้นะก็คือแบบว่าเป็น badge ที่ขึ้นชื่อด้วยนะก็ badge เป็น badge ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างดูงงนะก็คือแบบว่า ขึ้นชื่อนะฮะชื่อ badge ก็คือ A นะฮะอะนะฮะก็ ส่วนคำอธิบายก็คืออะเช่นกันนะก็ไม่มีคำอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะก็ มันจะเป็น badge ที่ค่อนข้างจะลึกลับพอสมควรแต่ตอนนี้ก็ไม่ลึกลับแล้วนะก็ วิธีได้ง่ายๆก็ตามที่ผมบอกอัปเดตไปเลยนะก็วิธีได้ง่ายๆแบบสรุปนะก็คือเล่นด่านขึ้นชื่อด้วย A นะฮะตัวคนเดียวนะแล้วก็ ใช้ตัวที่ขึ้นชื่อต้นด้วย A นะซึ่งก็คือเอเลี่ยนกับ เอเลี่ยนนะฮะกับ Artillerist ตัวนี้นะฮะแล้วจากนั้นนะก็ เล่นด่านนั้นนะในโหมดเขาเรียกว่า Apocalypse นะก็คือแบบว่าขึ้นชื่อด้วย A เช่นกันนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ต้องก็เรียกว่า 3 4 A เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับวิธีทำนะก็โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะไปทำกันเลยนะก็ ตัวที่เราใช้มีแค่ตัวเดียวนะก็คือตัวเขาเรียกว่า Artillerist ตัวนี้นะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะและจากนั้นนะก็ผมใส่ perk ของเวล65ไปด้วยนะคือ perk นี้นะก็ Flashy Boom Bombing นะก็ก็เรียกว่าอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะแต่ว่าผมเอามาด้วยนะก็บอกก่อนนะผมอัดคลิปค้างไว้นะโอเคเป็นประมาณนี้นะก็ สำหรับเซตที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มีแค่ตัวเดียวนะจากนั้นก็เล่นในโหมด Apocalypse ในด่าน Alpha Road แล้วก็ไปคนเดียวนะแล้วก็ เป็นประมาณนี้นะไปคนเดียวซะนะแล้วก็ตามนี้เลยนะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปสู่ใน map กันเลยนะฮะ โอเคนะก็หลังจากเข้าสู่ใน map ผมจะวางตัวระเบิดไว้ตรงนี้นะฮะก็เป็นอย่างนี้นะฮะก็วางกับมุมนี้นะแล้วก็ผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคือตัวระเบิดนะฮะอันนี้ผมใส่ skin มานะมันคือตัว noob ที่เป็นเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นนะมันราคาถูกๆนะก็ เป็นตัวนั้นนะฮะแต่ว่า skin ไม่ได้เก่งอะไรขึ้นนะแค่เอามาประดับเฉยๆนะก็เป็นประมาณนี้นะก็หลังจากที่วางแบบมุมเมื่อกี้ไปแล้วนะก็ให้อัปเกรดมันนะให้กลายเป็นเลเวล5เลยนะห้ามวางตัวอื่นเด็ดขาดนะไม่งั้นคุณอาจจะแพ้ได้เลยทันทีนะก็อาจจะไม่รอด wave 18นะก็เรียกว่าอย่าวางตัวอื่นเด็ดขาดให้อัปเกรดไปจนถึงเลเวล5อย่างเดียวเลยนะก็ อัพไปจนเลเวล5แล้วค่อยวางตัวใหม่นะเป็นประมาณนี้ก็ เดี๋ยวก็ตัดภาพไปเขาเรียกว่ากรอบภาพไปเลยนะฮะ โอเคนะก็เป็น wave 20 แล้วนะก็เราเขาเรียกว่าอัปเกรดมาจนถึงเลเวล4แล้วนะก็ตอนนี้บอสก็มานะแล้วบอสก็กำลังโดนยิงตายอย่างช้าๆนะก็ไม่รอดแน่นอนนะก็บอสต้องตายแน่นอนนะก็เนี่ยเดี๋ยวสักพักมันก็ตายแล้วนะก็ เลี้ยวนะแล้วก็ เรียบร้อยนะก็ แล้วจากนั้นนะก็เก็บเงิน 7,000 อัพเป็นเลเวล5เลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็ได้เลเวล5ของตัวระเบิดแล้วนะจากนั้นก็เก็บเงิน450นะแล้วก็ เขาเรียกว่ามาวางตัวระเบิดข้างๆนี้นะก็ เดี๋ยวผมลองจะกะจะลองวางแบบไม่ซูมนะแต่ว่าอันนี้ต้องซูมแล้วนะโอเคนะก็มาวางข้างซ้ายแบบนี้นะหรือคุณจะไปวางข้างหลังก็ได้นะแต่ว่าผมจะวางซ้ายนะจากนั้นก็ อัปเกรดเป็นเลเวล5เช่นเคยนะก็ไม่ต้องวางตัวอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะอัปเกรดเลเวล5ไปเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ได้เขาเรียกว่าเวล5มา2ตัวแล้วนะจากนั้นนะก็อันนี้ก็ลองเงินนะแล้วก็มาวางข้างหลังแบบนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วจากนั้นก็อัปเกรดไปเลเวล5ไปเลยนะฮะก็เลเวล5ไปเลยไม่ต้องวางตัวเพิ่ม นะฮะก็เรียกว่าเน้นเลเวล5ไปก่อนนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ได้เขาเรียกว่ามา3ตัวแล้วนะเลเวล5นะจากนั้นก็มาวางอีกตัวนึงนะเป็นสี่เหลี่ยมนะก็วางแนวสี่เหลี่ยมนี้นะก็มาวางอีกตัวหนึ่งนะวางไม่ติดสักทีแล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวล5อีกเช่นเคยนะก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าวางตัวเยอะนะก็ อัปเกรดเลเวล5ไปเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ได้เขาเรียกว่ามา4ตัวแล้วนะสำหรับเลเวล5นะจากนั้นนะก็ให้เก็บเงิน 20,000 นะฮะก็เก็บเงิน 20,000 เพื่ออัพ ulti ตัวหนึ่งนะอัพตัวหนึ่งเป็นเลเวล6นะก็ใช้เงิน 20,000 นะก็เก็บตังค์ 20,000 ยาวๆเลยนะก็รอต่อไปนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ได้เขาเรียกว่าตัวระเบิดเลเวล6มา1ตัวแล้วนะก็ตอนนี้นะก็เขาเรียกว่าตัวระเบิดเวล6ที่มันยิงนิวเคลียร์ได้นะโอเคนะก็จากนั้นก็มาวางตัวเพิ่มอีกนะก็มาต่อเป็นแถว3นะฮะแล้วก็ นี่ฮะก็วางให้ติดนะวางไม่ติดสักทีนะโอเคนะก็ skill วางไม่ค่อยดีนะโอเคนะก็แล้วก็อัปเกรดไปเลเวล5เช่นกันนะก็ยังไม่ต้องวางตัวอะไรเพิ่มอัปเกรดไปเลเวล5ไปเลยนะก็ตอนนี้จะ wave 60แล้วนะเดี๋ยวบอสก็จะออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะดูไปยาวๆเลยนะก็ ตอนนี้ก็ยิงอยู่นะฮะก็ใกล้ตายแล้วนะเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นนะตอนบอสออกมานะก็รอให้ตัวส่วนใหญ่ไอ้ตรงสี่ตัวกระจุกกันเนี่ยให้มันยิงให้หมดก่อนนะฮะแล้วจากนั้นก็กดนิวเคลียร์ลงนะให้มันยิงพร้อมกันหมดก่อนแล้วค่อยกดนิวเคลียร์นะจากนั้นก็ เขาเรียกว่ารอบอสมันเดินมาเลยนะฮะแต่โซคนที่ไม่มี perk กดตั้งแต่หน้าบ้านเลยก็ได้นะโอเคนะก็ จากนั้นก็รอ cooldown หมดนะฮะแล้วก็เตรียมกดนิวเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะก็ skill กดนิวเคลียร์นะจะสำคัญมากนะแล้วก็ไม่แนะนำให้เขาเรียกว่ารีบกดใช้มากนะก็แนะนำให้ใช้ตอนที่คิดว่ามันจำเป็นจริงๆนะคือแบบว่าไอ้พวกตัวติดเกราะมันออกมาอย่างเงี้ยก็กดนิวเคลียร์ได้เลยนะถ้าเกิดหรือว่าถ้าเกิดตัวลูกน้องมันวิ่งออกมาเยอะๆมันเยอะแล้วมันเริ่มหลุดไปเยอะแล้วเนี่ยมันก็ ต้องเพิ่งเริ่มกดนิวเคลียร์นะถ้าเกิดกดง่ายไปมันจะ มีปัญหาได้นะก็คือเราจะไม่มีนิวเคลียร์พอสำหรับตาต่อไปนะก็ประมาณนั้นนะก็โอเคนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปกันเลยนะก็อัปเกรดเขาเรียกว่าตัวระเบิดตัวที่5ไปเลเวล5นะฮะ แล้วก็นะถ้าเกิดใครสงสัยว่านิวเคลียร์ทำอะไรได้นะนิวเคลียร์น่าจะสร้าง damage 4,500 กับซอมบี้ทุกตัวใน map นะโอเคเป็นประมาณนั้นนะสำหรับนิวเคลียร์นะก็มีว่าแค่นี้นะสำหรับ skill ของเขานะถ้าเกิดติด perk มามันจะทำให้ มอนติด stun ไปสักพักหนึ่งนะถ้าเกิดมันไม่ตายจากนิวเคลียร์ก่อนนะถ้าเกิดมันไม่ตายมันจะติด stun สักพักหนึ่งค่อยเดินต่อนะก็จะทำให้มีจังหวะขึ้นนะโอเคนะก็หลังจากที่ได้เลเวล5ตัวที่5มาก็วางตัวที่6นี้นะแล้วจากนั้นก็ อัปเกรดไปเลเวล5เช่นกันนะก็รอไปเรื่อยๆนะอัปเกรดเลเวล5นะฮะ โอเคนะก็หลังจากที่เราได้ตัวระเบิดตัวที่6เป็นเลเวล6แล้วนะก็เลเวล5แล้วนะจากนั้นนะก็ให้มาวางตัวระเบิดตรงแถวแถวมุมไหนก็ได้นะก็ผมจะมาวางตรงมุมนี้นะแล้วก็1ตัวนะแล้วก็อัปเกรดไปเลเวล5เลยนะก็ไม่มีอะไรมากนะก็ จังหวะนี้ก็ให้เขาเรียกว่าเตรียมกดนิวเคลียร์ตลอดเวลาด้วยนะถ้าเกิด มอนมันเริ่มหลุดมาเยอะก็ให้กดนิวเคลียร์ไปเลยนะ ต้องแบบหลุดแบบคิดว่ามันรับไม่ไหวจริงๆนะถึงจะกดนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียของเอานะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะตอนนี้ตัวระเบิดเราก็เป็นเลเวล5อีกตัวหนึ่งแล้วนะจากนั้นนะฮะก็ให้มาวางติ่งตรงนี้นะตรง6ตัวนี้นะก็ให้วางติ่งตรงนี้1ตัวนะก็มาวางตรงนี้นะแล้วงั้นก็อัปเกรดไปเลเวล5นะก็วางแค่ติ่งเดียวนะก็ไม่ต้องวางคู่นะไม่งั้นมันจะระยะยิงไม่พอนะโอเคนะก็ คือมันจะเสียระยะยิงเอานะโอเคก็เป็นประมาณนี้นะก็มาตั้งติ่งอยู่ตรงนู่นนะ1ตัวนะแล้วก็ อัปเกรดเป็นเลเวล5เลยนะฮะ โอเคนะก็ได้เลเวล5อีกตัวหนึ่งนะจากนั้นนะก็เขาเรียกว่าไปเตรียมวางอีกตัวหนึ่งนะก็มาวางตรงนี้นะ มาวางตรงนี้แล้วก็อัปเกรดไปเลเวล5อีกเช่นกันนะฮะก็ในตอน wave 71จะต้องเตรียมกดนิวเคลียร์แล้วนะเพราะว่าบอสติดเกาะจะออกมานะก็เพื่อที่จะเคลียร์บอสติดเกาะนะมันก็ต้องใช้นิวเคลียร์ช่วยนะโอเคนะก็ เนี่ยฮะก็เริ่มมาแล้วนะ wave 71ตอนแรกก็ยังไม่เท่าไหร่นะโอเคนะก็ รอไปอย่างนี้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวสักพักมอนก็จะออกมานะฮะออกมาเยอะนะฮะโอเคนะก็ตอนนี้พวกตัวเลือดพันก็วิ่งออกมาแต่ก็ยังได้อยู่นะฮะโอเคนะก็ตอนนี้พวกตัวฮิวก็มานะแต่ว่าระเบิดเราจัดการได้เลยนะแล้วจากนั้นก็เดี๋ยวพวกตัวบอสก็จะออกมาแล้วนะ โอเคนะฮะก็นี่ฮะบอสติดเกาะก็ออกมาข้างหลังนู่นแล้วนะก็เตรียมกดนิวเคลียร์นะฮะก็ถ้าเกิดใครไม่มี perk กดตั้งแต่บอสเดินออกมาเลยก็ได้นะโอเคนะก็จากนั้นก็รอไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดมีนิวเคลียร์2ก็ลงไปเลยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะแล้วจากนั้นก็อัปเกรดตัวที่เมื่อกี้ที่วางเมื่อกี้ไปเลเวล5ไปเลยนะฮะ โอเคนะก็ได้เลเวล5อีกตัวหนึ่งแล้วนะจากนั้นนะก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราก็จะมาวางข้างๆแบบนี้นะก็มาวางข้างๆนี้นะแล้วจากนั้นก็ เตรียมอัพเป็นเลเวล5อีกเช่นกันนะก็แล้วเดี๋ยวเราก็จะวางต่อมาอีกแถวหนึ่งนะแล้วก็ไปเลเวล5อีกเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็น4ตัวพอดีนะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะเลเวล5นะจากนั้นก็เขาเรียกว่ามาวางตัวอีกตัวนึงนะก็มาวางเป็นเขาเรียกว่าอีกแถวหนึ่งนะก็รอนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าวางไม่ติดนะก็มาวางตรงนั้นนะก็มันวางไม่ค่อยติดนะโอเคนะก็ วางไม่เจอสักทีนะก็ช่างมันนะเดี๋ยว โอเคนะก็วางเรียบร้อยนะจากนั้นก็อัปเกรดไปเลเวล5เช่นกันนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะวาง ข้างขวามาอีกตัวนึงแล้วก็ไปเลเวล5อีกเหมือนกันนะฮะโอเคเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะ wave 77บอสติดเกาะมานะก็ลงนิวเคลียร์ไปหนึ่งทีนะก็แล้วจากนั้นก็รอมันยิงต่อไปเลยนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดลงนิวเคลียร์ซ้ำได้ก็ซ้ำไปเลยนะแต่ว่า อันนี้กักไว้ก่อนนะก็รอนิวเคลียร์มัน cooldown ด้วยนะแล้วก็เนี่ยฮะก็รอมันโดนยิงตายไปนะถึงมันก็ตายเองนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็อัพตัวที่ผมวางไปใหม่นะเป็นเลเวล5เช่นกันนะก็ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ โอเคนะ wave 78 ก็มีเขาเรียกว่าบอสติดเกาะมาอีกนะก็ลงนิวเคลียร์ไปหนึ่งทีนะแล้วก็รอต่อไปนะห้ามกดข้าม wave เด็ดขาดนะเพราะเราจะถ่วงเวลานะให้ cooldown ของนิวเคลียร์มันเสร็จก่อนนะเพราะว่า wave 79นิวเคลียร์จำเป็นมากนะโอเคนะก็ ตอนนี้ก็รอบอสมันเดินต่อไปนะก็เดี๋ยวมันก็ตายเองนะก็จำนวนขนาดนี้นะโอเคนะก็ เดี๋ยวแล้วก็รอบอสตายไปเลยนะก็จังหวะนี้ไม่ต้องกดนิวเคลียร์แล้วนะฮะห้ามกดเด็ดขาดแล้วโอเคนะก็ แล้วก็เตรียมอัพเนี่ย Artillerist อีกตัวนั้นนะฮะเป็นเลเวล5นะโอเคนะก็ แล้วก็เรียบร้อยนะตายนะแล้วจากนั้นก็ไป79นะก็รอบอลมันเดินออกมาก่อนนะก็ รอไปเรื่อยๆนะก็รอให้ตัวดำๆที่มันวิ่งมาเป็นแถวยาวๆออกมาก่อนนะฮะก็ตัวติดเกาะอย่าเพิ่งไปกดนะนี่ฮะก็พวกตัวที่มันม่วงๆวิ่งออกมาเนี่ย รอให้มันวิ่งจบแถวก่อนนะฮะเนี่ยแล้วค่อยกดนิวเคลียร์นะฮะโอเคนะก็แล้วก็หายไปทั้งแถวเลยนะแล้วจากนั้นก็ เรียบร้อยนะก็จากนั้นก็กดนิวเคลียร์รัวๆนะให้บอสพวกนี้มันตายนะแล้วจากนั้นก็ อันนี้มาวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะก็ตัวเมื่อกี้เลเวล5แล้วนะก็ จากนั้นก็รอมันโดนยิงตายนะก็ห้ามกด wave เด็ดขาดนะจะถ่วงเวลานะฮะถ่วงเวลาให้นิวเคลียร์มัน cooldown เสร็จก่อนนะฮะโอเคนะก็ เดี๋ยวบอสใหญ่ก็จะมาแล้วจะได้กดนิวเคลียร์พอดีนะโอเคนะก็เรียบร้อยนะก็ไม่รอดแน่นอนนะฮะเพราะมันโดนทั้งแถวเลยนะโอเคนะก็ เรียบร้อยนะฮะ แล้วจากนั้นก็รอบอสเดินมา2ตัวนะแล้วกดนิวเคลียร์นะฮะ โอเคนะก็ รอแล้วก็กดนิวเคลียร์ไปนะจากนั้นก็มาวางตัวนะฮะก็วางอะไรก็ได้เลยนะก็วางตัวไหนก็ได้นะเพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะอันนี้วางเฉยๆนะ มันแทบยิงไม่เข้าอยู่แล้วนะก็เป็นประมาณนี้นะก็จากนั้นก็ถ้าเกิดมีนิวเคลียร์กดได้กดเลยนะก็เป็นประมาณนี้ก็รอดูไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะมันพูดเองนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับ badge ของ A นะ A นะฮะ badge A badge R นะโอเคประมาณนั้นนะเรียกชื่อไม่ถูกโอเคนะก็ badge ก็เป็นประมาณนี้นะก็อันนี้ผมทำไปแล้วนะเลยไม่ได้ badge นะก็เป็นประมาณนี้นะก็มันจะมีเสียงกุล่าออกมาด้วยนะฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็กลับไปสู่ล็อบบี้กันเลยนะฮะกลับมาสู่ในล็อบบี้กันแล้วนะก็เขาเรียกว่าค่อนข้างเชียร์เป็นอะไรค่อนข้างเชียร์เขาเรียกว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะสำหรับbadge
แล้วก็
นี้นะก็สามารถไปทำกันได้นะก็คือใช้ตัวระเบิดเพียงตัวเดียวเท่านั้นเลยนะผู้เล่นใหม่สามารถทำได้แน่นอนนะฮะก็ น่าจะได้แหละ ถ้าเกิดคือมันก็ไม่มี perk แหละแต่มันก็คงได้อยู่แหละโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็สามารถเอาไปทำตามกันได้เพื่อเอา badge นะ badge นะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกดไลค์ subscribe และคอมเมนต์นะพวกเราจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ